รำพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายณัฐกิจแพทย์สีเทาเด็กหญิงทิติมาจันทาและผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายธนาวุฒิเพียผือนะคะและก็ตามด้วย ลูกๆนักกีฬาด้วยสีเขียวสดใสงดงามนะคะ
ครับขบวนต่อมาครับเป็นขบวนพาเหรดจากโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นครับโดยท่านผู้อำนวยการบุญญาพรป่าแดงครับ ป้ายโรงเรียนนะครับผู้ถือป้ายเด็กหญิงภัทรธิดาเทพมาศเด็กหญิงพรทิวาละม่อมครับดรัมเมเยอร์หมายหนึ่งเด็กหญิงยานิสาสิงห์คำหมายสองเด็กหญิงทิติพัฒน์เกรำหมายสามเด็กหญิงนงนุชบารมีครับ ตามมาด้วยพานพุ่มครับพานพุ่มเงินพุ่มทองผู้ถือเด็กหญิงธัญชนกชาวยศเด็กหญิงพิมรดาบัวผายพระบรมฉายาลักษณ์เด็กหญิงสุนัชชาจุลเนตร ของโรงเรียนนะครับเด็กชายณัฐพงษ์ต่างอกเป็นผู้ถือครับผู้ถือธงชาติเด็กชายณเดชน์จุนเนตรเด็กชายสมิงเหลาทอง ธงตาพระราชลัญจกรครับผู้ถือเด็กชายธินภัทรจำเนียนเด็กชายจิรวัฒน์ชมพูศรีหราช ธงตาพระราชลัญจกรเด็กหญิงรุ่งนภาพันนนงิ้วเด็กหญิงจอมขวัญปัจจัยและตามด้วยก
โดยท่านผู้อำนวยการ
ครับท่านผู้อำนวยการณัฐวีพุทธภูรินทร์ครับและท่านรองผู้อำนวยการครับท่านศิวกรแสนสำโรงครับ
ค่ะ
ตามมาด้วย
สีประจำโรงเรียนคือสีส้มขาวคำขวัญนะคะสามัคคีมีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาชุมชน
ครับ ครับ
ผู้ถือป้ายค่ะ
เด็กหญิงมินทิตาวังทองและเด็กชายณัฐวัฒน์ชาวยศครับธงชาติครับ
ผู้ถือธงชาติก็คือ
เด็กชายพัชระโฮมชัยครับตามมาด้วยธงโรงเรียนเด็กหญิงชลดาอัปการรัตน์นะครับ ธงตราพระราชลัญจกรนะครับเด็กชายสราวุธวิไลรัตน์นะครับ ส่วนผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับเด็กหญิงมาริสาหนองทุ่มและเด็กชายกวีวัฒน์สุกันครับ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับเด็กหญิงธัญรัตน์โฮมชัยและเด็กชายกวินภพสุกันครับ
และก็ตามมาด้วยโรงเรียนบ้านร่องโนร่องแกนคำบอนนะคะโดยท่านผู้อำนวยการนวลชวีชัยทองดีนะคะผู้ถือป้ายเด็กชายคีตพัฒน์ตานรัตน์เด็กหญิงกัญญาณัทโยธวงศ์ดรัมเมเยอร์ตัวน้อยเด็กหญิงวนัสนันผาชาเด็กหญิงกนิการฝ้อยขาวเด็กหญิงณัฐการชาพิรมผู้ถือพานพุ่มเด็กชายพาคินตานรัตน์เด็กหญิงกมลพรสิริธรผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชาย รณพีมณีรำพันธ์เด็กหญิงกมล ศรี และผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายจิตธนาฝ้ายขาวตามด้วยขบวนลูกๆนักกีฬาและก็ท่านผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะคุณครูด้วยค่ะสวยงามมากนะคะ
ครับและตามมาด้วยขบวนจากโรงเรียนบ้านหนองแหวนครับตามมาอันดับแรกเลยป้ายโรงเรียนโดยเด็กชายศิวกรภูเงินเด็กหญิงณฐานิชาศรีคำครับ ตามมาด้วยพานพุ่มนะครับเด็กชายทิติวัฒน์วงประชุมเด็กหญิง ธันวรัตน์ศรีหาราชพระบรมฉายาลักษณ์นะครับเด็กชายเตชิตศรีคำตามมาด้วยธงชาติครับ ป้ายดรัมเมเยอร์เด็กหญิงมนัสนันกอยนาพันธ์ดรัมเมเยอร์นะครับ มีทั้งหมด8หมายนำโดยเด็กหญิงปรียาพันธ์ศรีแก้วต่างวงเด็กหญิงพนิธาแสงคำเด็กหญิงสรทิพย์พลศิลพยัคฆ์ครับ และ ทีมดรัมเมเยอร์ครับตามมาด้วยทีมนักกีฬาครับโดย
ค่ะโดยท่าน
ท่านผู้อำนวยการอภิสิทธิ์หลาเพียครับ
และ ที่ตามมาติดๆก็จะเป็น ขบวนนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านนาตาลเหนือโดนสวัสดนะคะรักษาการในตำแหน่งโดยท่านผู้อำนวยการ ศรีไพรชานนท์นะคะรักษาการนะคะ สี ประจำโรงเรียนสีแดงเหลืองนะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายธีรวัฒน์ที่สังกะนะคะเด็กชายวัชพลศรีจันทร์ ธงชาติโดยเด็กหญิงปณิตาเหล่าสุวรรณและก็ธงโรงเรียนเด็กหญิงมาริกาเป็นเปตินะคะผ่านพุ่มเงินพุ่มทองเด็กชายอนันทวัฒน์ฝ้ายขาวและเด็กหญิงณัฐการจันทรีถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะเด็กชายวรากรแสงวาโทเด็กชายธนากรขุนขจรดรัมเมเยอร์เด็กหญิงเจนจิราพรหมเขตเด็กหญิงมัทุรินขุนขจรและเด็กหญิงสุรดาโพชัยแสนนะคะค่ะสำหรับนาตาลเหนือ
ครับและเดินมาถึงนะครับจากขบวนโรงเรียนนะครับขบวนพาเหรดจากโรงเรียนทุ่งหลวงนาขามครับสีประจำโรงเรียนสีขาวฟ้าคำขวัญประจำโรงเรียนคุณธรรมนำความรู้สู่การปฏิบัติซึ่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการศรีไพรชานนท์ครับผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงพันชนกสุโน เด็กหญิงมุทิตาพันนายง ผ่านพุ่มเด็กชายณัฐยา ภาควิสัยพรเด็กหญิงธรรมรสทองวันครับถือป้ายพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายกรวิทย์ขมิ้นเครือเด็กหญิงประภาวรินทร์กวนหลวงดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งเด็กหญิงประภาวรินทร์เกิดทองคำเด็กหญิงกนกวรรณฉันมิตรเด็กหญิงชนทิชามัทนาพฤกจรัสครับ
ค่ะและถัดมาก็จะเป็นขบวนจากโรงเรียนบ้านนาเมินนำโดยท่านผู้อำนวยการชยาภาผาโคจันทร์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเมยนะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงกนกดารินขุนใหญ่ดรัมเมเยอร์นะคะเด็กชายธีรพัฒน์โพงชัย เด็กหญิงคณิษฐาแก้วอุ่นและเด็กหญิงสุภัทราจำรูนสิริส่วน และเด็กหญิงทวันพระรัชนันโฮมชัยณธงชาติเด็กหญิงนารินทิพย์เมยดงผู้ถือพานพุ่มเด็กหญิงกนกการทัพชุมพล เด็กชายเกียรติศักดิ์วันดีผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กหญิงชัญยศรเคนและเด็กชายวีรพัฒน์ถิ่นดงต้อง และผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายวัชรพงษ์ชัยชาญนะคะตามมาด้วยกองทัพนักกีฬาตัวน้อยสีชมพูนะคะสำหรับ
ตามมาด้วยขบวนพาเหรดจากโรงเรียนบ้านโคกหัวภูครับ ป้ายโรงเรียนสีเขียวเด่นมาเลยนะครับ
ค่ะซึ่งนะคะท่านผู้อำนวยการพัทยาปุญญรังนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกหัวภู นะคะวิสัยทัศน์ผู้เรียนมีความรู้ทักษะตามมาตรฐานการศึกษามีคุณธรรมจริยธรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะยึดมั่นระบอบประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมคำขวัญคุณธรรมนำสู่วิถีประชาธิปไตย